ครับผมสวัสดีครับผมมาเจอกับผมอีกครั้งนึงนะครับมาพูดถึงเรื่องรายการนะครับผมต้นนะจ๊ะให้มีสุขภาพที่ดีนะเป็นสิ่งสำคัญนะจ๊ะผม โอเคเราพูดถึงเรื่องถั่วดีกว่าถั่ว คือ ถั่วนี้เนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักนะครับผมมันคือถั่วที่ รูปร่างหยัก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 คล้ายๆมันสมองนะครับ มันคือวอลนัทนั่นเองวอล วอลนัท วอลนัทเนี่ย ดูไม่เหมือนหน่อยแต่ไม่เป็นไรอย่าคิดอะไรมากนะจ๊ะวอลนัทเนี่ยเป็นที่นิยมกันมากนะครับผมคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยนิยมกินกันเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกตานะแต่ แน่นอนว่ามันอุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญนะครับเช่นวิตามินนะครับวิตามินวิตามิน นะครับผมโอเมก้าสามใยอาหารไขมันดีและสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะครับผมนักวิจัยเขายังเชื่ออีกว่าวอลนัทจะช่วยให้กับรักษาเบาหวานและป้องกันเบาหวานได้นะเพราะว่าความดันโลหิตสูงก็ช่วยได้ไขมันเลือดสูงก็ยังช่วยได้เหมาะกับผู้ที่ต้องการลดความอ้วนด้วยนะจ๊ะวอลนัทช่วยคุมน้ำหนักได้นะทำไมวอลนัทดีต่อสุขภาพนะ วอลนัทเนี่ย เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคุณค่าทางโภชนาการสูงเพราะอุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญมากมายทั้งใยอาหารไขมันดีเกลือแร่และวิตามินนะครับผม มีคนเคยกล่าวไว้ว่าถ้าวอลนัทเนี่ยนะครับกินวอลนัทมากๆเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเท่ากับกินวอลนัทสม่ำเสมอนะจ๊ะเหมือนอาหารทุกอย่างแหละนะครับผม วอลนัทมีอะไรบ้างสารต้านอนุมูลอิสระครับผมเป็นสารช่วยป้องกันและยับยั้งความเสียหายของเซลล์นะครับที่เกิดเป็นโรคมะเร็งได้หลอดเลือดได้นะครับผม วอลนัทมีสาร ต้านอนุมูลอิสระหลายส่วนนะครับผมเช่นวิตามิน อี เมลาโทนิน โพลีฟีนอลซึ่งพบกับสารเหล่านี้ได้มากในเยื่อหุ้มเมล็ดนะครับผมและยังมีงานวิจัยพบว่าการกินอาหารที่มีวอลนัทเนี่ยเป็นส่วนผสมหลักอาจช่วยป้องกันอันตรายจากการไขมันคอเลสเตอรอลที่ที่มีด้วยนะครับผม และอีกอย่างคือมีกรดไขมันโอเมก้าสามคือวอลนัทมีกรดลิโนเลนิกนะครับผม เป็นส่วนประกอบซึ่งร่างกายเนี่ยจะเปลี่ยนสาร เอ แอล เอ นะครับผมสาร เอ แอล เอ ไม่ใช่สาร แอล เอ นะจ๊ะสาร เอ แอล เอ เนี่ย จากตัวนี้นะ มันจะเปลี่ยนเป็น โอเมก้าสามนะจ๊ะ โอเม สาม พอเปลี่ยนเป็นโอเมก้าสามปุ๊บเนี่ยโอเมก้าสามปุ๊บมันก็จะเข้ามาอยู่ในร่างกายของเรานะครับผม ในวอลนัทยี่สิบแปดกรัมเนี่ยอาจจะมี เอ แอล เอ มากถึง สองจุดห้า กรัมซึ่งถือว่าเป็นปริมาณค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับถั่วชนิดอื่นนะครับผม ผู้ชายควรได้รับวันละ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก กรัมนะหมายความว่ายี่สิบแปดกรัมเนี่ยประมาณถ้วยถ้วยตวงหนึ่งเนี่ยก็กินแล้วอยู่อยู่ได้แล้วสบายสบาย ช่วยลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจนะครับผมและโรคหลอดเลือด ได้นะจ๊ะ หัวใจแข็งแรงนะครับผม เรียกได้ว่าหัวใจแข็งแรงฟิตเปรี๊ยะแน่นปึง ปึ๊บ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 นี่โคตรแข็งแรงหัวใจ วอลนัทช่วยลดความดันโลหิตได้จริงเหรออันนี้หลายคนบอกว่าจริงไหมที่ลดความดันโลหิตได้นะครับมีการวิจัยกันเกิดขึ้นนะครับผมว่า เอากลุ่มโรคหัวใจสูงเนี่ย เจ็ดพัน กว่ารายนะครับผมออกเป็นสามกลุ่มคือกินไขมันต่ำกินอาหารที่มีแนวเมดิเตอร์เรเนียนรวมกับน้ำมันมะกอกนะครับแล้วกลุ่มที่อาหารแนวเมดิเตอร์เรเนียนรวมกับถั่วนะครับ ซึ่งประกอบด้วยวอลนัทสิบห้ากรัมเฮเซลนัท เจ็ดจุดห้า กรัมและอัลมอนด์ เจ็ดจุดห้า กรัมจากการเก็บข้อมูลเวลาสี่ปีใช้เวลาสี่ปีนะ ปรากฏว่าอาสาสมัครกลุ่มที่สองและสามเนี่ยมีคำมีค่าความดันโลหิตตัวล่างหรือแรงดันในหลอดเลือดเนี่ย ลดลงเมื่อเทียบกับกินอาหารเพียงอาหารไขมันต่ำอย่างเดียวนะครับผมเรียกว่าดีไม่น้อยแม้ผลลัพธ์จะเป็นไปทางบวกแต่งานวิจัยดังกล่าวก็เป็นการทดลองโดยใช้ถั่วหลายชนิดนะไม่ใช่ถั่วชนิดเดียวก็คือเราไม่ได้เจาะจงไปถั่วชนิดที่หนึ่งนะครับผมก็เป็นอะไรที่สามารถที่ตอบสนองได้ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นวอลนัทเหมือนกันนะครับผม วอลนัทเนี่ยลดไขมันในเลือดได้หรือไม่อันนี้หลายฝ่ายเคยกล่าวถึงนะครับผมว่ามันเป็น คอเลสเตอรอลที่ไม่ดีหรือ แอล ดี แอล และไตรกลีเซอรีนเนี่ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพหากไขมันเหล่านี้อยู่ในเลือดถูกไหมล่ะครับ การบริโภควอลนัทเนี่ยอาจจะช่วยลด แอล ดี แอล ได้และไตรกลีเซอรีนลดลดลงได้ก็เลยมีส่วนผสมนะครับผมในการวิจัยเกิดขึ้นมาให้กินวอลนัทวันละสี่สิบสามกรัมติดต่อกันแปดสัปดาห์หลังจากนั้นตรวจไขมันในเลือดพบว่าคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีลดหรือ แอล ดี แอล ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไตรกลีเซอไรด์ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้กินวอลนัทเรียกว่าถือว่าไม่ไม่แย่นะเรียกว่าดีเลย และวอลนัทควบคุมน้ำหนักได้หรือไม่อันนี้เป็นประเมินความอิ่มของตัวเองนะครับผมที่เคยกินมานะครับแล้วก็เห็นจากผลการวิจัยนะดื่มสมูทตี้วอลนัทช่วยอาสาสมัครรู้สึกอิ่มท้องและมีความอยากลดลงเมื่อเทียบกับอาสาสมัครที่กลุ่มที่เครื่องดื่มชนิดอื่นที่ปริมาณแคลอรี่เท่ากันนะครับผม เรียกได้ว่า วอลนัทเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ลดน้ำหนักได้เหมือนกันนะจ๊ะ โอเคจ้ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยวอลนัทเนี่ยเรียกว่ามีทั้งประโยชน์นะครับผมมากมายมหาศาลนะครับแต่ก็อย่างแน่นอนนะว่า ทุกอย่างอย่ากินจนมากจนเกินไปนะครับก็เป็นผลเสียเหมือนกันนะครับผมอย่าลืมนะครับผม ทุกคนนะครับผมมีสิทธิ์ที่จะแข็งแรงนะคุณก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่จะมีสิทธิ์แข็งแรงแล้วก็ให้ครอบครัวของคุณเนี่ยแข็งแรงตามไปด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ รักทุกคนครับ